การแข่งขันฟุตบอลยูนิเวอร์ซิตี้ลีกรอบคัดเลือก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ไปดูจังหวะที่ทางด้าน มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลครับเกือบได้ประตูขึ้นนำครับ นี่ครับฟรีคิก โอ้โหชนสามเหลี่ยมฮะสนั่นเลยฮะ ราชภัฏสกลก็มีจังหวะทักทายนะครับ จังหวะที่2ของเกมครับ สัตวัฒน์ศรชัยครับคนยิงฟรีคิกเมื่อกี้แล้วก็ลูกนี้ก็เป็นสัตวัฒน์อีกครั้งหนึ่งครอสบอลยาวๆข้ามฟากมา ไม่ถึงครับ ก็เรียกได้ว่ารับเหมาฟรีคิกไปฮะ ในสนามตัวนี้ของด้านสัตวัฒน์ศรชัย เกมเรียกได้ว่า ชีวานนท์ศรีจำปาครับเช็ค กับทางด้าน ศิริวัฒน์อินแก้วครับ ผู้ตัดสินเสกสรรพันธ์ศรีครับ4 นาทีสุดท้ายครับ ของการแข่งขันในวันนี้ครับ จบสกอร์นี้ครับ ระหว่างทีมมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครต้องไปตัดเชือกกับทางด้านมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ครับใครชนะครับในวันพรุ่งนี้เข้ารอบดีแล้วฟรีคิกลูกนี้โอ้โห ชนคานสนั่นอีกแล้วครับคุณผู้ชมครับ